ครับก็ วันนี้มาพบกับ BIG-M 4 ขอนะครับ สำหรับ ด้วยส่วนตัวเองเนี่ยตัวเองไม่เคยใช้ BIG-M เลย ไม่เคยเลยเคยเล่นแต่แค่ Mighty นะครับ Mighty 4 ขอ ก็ได้มาสัมผัสกับเจ้าคันนี้แหละครับก็มีตั้งแต่ มาตั้งแต่แบบ รถ1คันกระบะ2ลูกอะ รถ1คัน เอากระบะมาให้2ลูกผมก็มึนตึ๊บเลยแต่ลูกค้าอยากได้กระบะอันนี้แต่พื้นอันนั้น <laughs> ฝาท้ายอันนี้แต่พื้นอันนั้นนะครับอันนี้เราก็จะมา แมทรวมแล้วก็มิกนะครับกว่าจะเข้าใจกันก็ ใช้ระยะเวลาสักพักครับเพราะว่า คือด้วย Mighty อ่ะ Mighty กับฮีโร่เนี่ยมันจะต่างเลยมันใช้อะไรกันไม่ได้เลยแต่ BIG-M เนี่ยมันมีทั้งตัวนอกตัวบ้านเราโอ้โหรายละเอียดเขาเยอะมากครับสำหรับ BIG-M จริงๆเล่นไปเล่นมา สัมผัสไปสัมผัสมาก็ยังอยากเก็บไว้สักคันเลยแต่ ชั่วโมงนี้หาไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวเรามาเล่าถึงคันนี้ก่อนว่าคันนี้เริ่มต้นจากอะไรบ้างนะครับอย่างเมื่อกี้ที่เกริ่นไว้ว่า ลูกค้า request มาก็คือเอารถมาให้1คันกระบะ2ลูกที่ลูกค้ามาให้กระบะ2ลูกเนี่ยคือให้มา mix รวมกันอะไรดีก็เอามาใช้นะครับคราวนี้เราก็ได้มีการตัดแล้วก็ปะผุทุกจุดเลย มารวมคันนี้เปลี่ยนแผงข้างใหม่ใช้พื้นเดิมฝาท้ายญี่ปุ่นประตูญี่ปุ่นแก้มญี่ปุ่นนะฮะแต่ใช้เป็นโครงรถเป็นโครงเดิมเชสซีทำใหม่ทุกอย่างทำใหม่หมดนะครับ เราก็เลยบอกลูกค้าว่า step นี้ควรเป็น step ปิ้งพ่น 100% เพราะว่าในการทำทุกอย่างแล้วเนี่ย มันต้องรื้อหมดเลยครับ ถ้าเราปิ้ง 100% หมดทุกอย่างเนี่ยเราจะเห็นเลยครับว่าเวลาเราพ่นออกมาเนี่ย ทั้งใต้ท้องทั้งในหลุมทุกอย่างนะครับอย่างใต้ท้องคันนี้เนี่ยเรา เน้นโดยการ เราพ่นยางดิบก่อนพ่นกันสนิมพ่นยางดิบใส่ไปก่อนถึงจะพ่นสีจริงทับอีกทีหนึ่งนะครับ ถามว่าทำไมต้องพ่นยางดิบก่อนคือข้อดีของยางดิบนะครับ มันซับเสียงนะครับหนึ่งคือซับเสียงสองคือกันสนิมนะฮะเราก็จะพ่นทุกอย่างหมดเลยแล้วเราก็ อารมณ์เหมือนคันนี้ข้อเสียอย่างหนึ่งคือเราใช้แท่นปิ้งหมุนน่ะไม่พอเพราะว่าด้วยขาจับอะไรแล้วเนี่ยมันไม่เหมือนรถเก๋งอย่างรถเก๋งเนี่ยเราเคยขึ้นแท่นปิ้งหมุนนะฮะแต่คันนี้เราสามารถรถเบาครับเราสามารถยกพลิกขึ้นตั้งตะแคงทำนู่นทำนี่ได้ตามสไตล์เรานะฮะ ก็ เดี๋ยวมาดูดีกว่า เราเริ่มต้นมาจนตอนนี้ 99% แล้วครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูครับว่าไฮไลท์ของเราเนี่ย มาจบเนี่ยมันจะเป็นแบบไหน ครับ นี่ ทุกอย่างครับ มันมีที่มาที่ไป นะครับ รถก็ต้องมีรุ่นมีทุกอย่างบอกนี่ดูสติกเกอร์ครับ รถปีนั้นกับสติกเกอร์ตอนเนี้ย ดูฮะ เหลือสภาพเนี้ย แต่ผมว่ามันน่าจะเป็น item หนึ่ง item นะครับที่หายากแล้วก็ ต้องรักษามันให้ดีนะครับ ติดแล้ว ห้ามลอกออกครับเพราะว่าลอกออกก็เสียแน่นอน <laughs> นะครับเดี๋ยวเรามาดูครับอาจจะต้องใช้ช่างที่มีฝีมือและผู้ชำนาญการติดเท่านั้นนะฮะแล้วเดี๋ยวมาดูทรงคันนี้ครับ คันนี้เนี่ยไม่ได้จบแค่ตรงนี้นะครับหลังจากนี้ ลูกค้าก็ไปต่อทำเครื่องต่อทำทุกอย่างต่อผมว่าคันนี้ออกมาแบบ perfect แน่นอนไปเดี๋ยวให้ช่างใช้ฝีมือในการติดหน่อย ทุกอย่าง มันมีที่มาที่ไปครับเหมือนลายแทงอะอารมณ์เหมือนลายแทง ยังไงเฟี้ยวเลยไง นี่เราดูหนังมากไปหรือเปล่าเนี่ยทุกอย่างมันออกมาเป็นลายแทงหมดเลย ไปเดี๋ยวไปรอดู ผลสุดท้าย ที่เราตั้งเป้าหมายไว้ก็ ใช้คำว่าสำเร็จไหมไม่สำเร็จครับ เพราะว่า สติกเกอร์แกะออกมาแล้ว ปัญหาหลักเลยคือไม่ครบครับ ก็ถือว่า fail นะครับถือว่า fail เลยสติกเกอร์ไม่ครบอาจจะได้ประมาณนี้นี่ ก็เก่าเก็บนะครับอาจจะหายหรือว่าหล่นอะไรบ้างนะครับก็เท่ากับว่า คันนี้สติกเกอร์ไม่ครบแล้วหายไปหนึ่งส่วนนะครับแต่ไม่เป็นไร ทรงมันได้ เดี๋ยวขอให้เป็นทรงเกลี้ยงๆเอาแล้วกันนะฮะไม่ใช่ปัญหาหลักเลย ก็ที่เหลือเดี๋ยวให้ช่างผมลุยต่อ ก็เท่ากับว่าสติกเกอร์นี่ fail เลย ฟาวไป